วันนี้จะพามาดูเครื่องลับมีดที่ผมทำขึ้นมาเองครับ ได้มีการดัดแปลงครับ นี่คือหลักปรับองศาของมีดครับ อย่างมีดบางอย่างนี้ ก็ใช้รูข้างล่างครับ แล้วก็สองสามสี่ข้างบน เผื่อมีดหนาๆอย่างมีดบางตออย่างเงี้ย ก็ปรับให้มุมป้านขึ้นครับ อันนี้ก็คือ กระดาษทรายแทนหินลับมีดครับ กระดาษทรายนี่จะลับมีดได้ดีมากเลยครับ นี่ก็ ใส่มีดใหญ่ครับ จะลับได้สะดวกขึ้นครับ มีดใหญ่นี้เราก็ต้องใช้มุม ที่มันป้านหน่อยครับ อย่างนี้ครับ ปั่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ก็จะได้มีดที่คมมากเลยครับ